เป็นบุญของผู้เชื่อวางใจในองค์พระเจ้า เป็นบุญของผู้มีความหวังในพระองค์ เป็นบุญของผู้เชื่อวางใจในองค์พระเจ้า เป็นบุญของผู้มีความหวังในพระองค์ เป็นบุญของผู้เชื่อวางใจในองค์พระเจ้า เป็นบุญของผู้มีความหวังในพระองค์ เป็นบุญของผู้เชื่อวางใจในองค์พระเจ้า เป็นบุญของผู้มีความหวังในพระองค์ เป็นบุญของผู้เชื่อวางใจในองค์พระเจ้า เป็นบุญของผู้มีความหวังในพระองค์